สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคลิปที่3นะฮะสำหรับ จะคุยและสาธิตในเรื่องการดึง preset และการสร้าง new preset ใหม่นะครับสำหรับ Nexia นะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ จริงๆผมก็ไม่รู้นะว่าทำยังไงนะวิธีที่ง่ายกว่านี้นะรู้สึกว่าวิธีนี้มันจะยุ่งยากมากนะมันน่าจะมีวิธีง่ายกว่านี้แต่ผมไม่รู้นะ ถามใครใครก็ไม่ค่อยตอบนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะห่วงวิชาอะไรขนาดนั้นนะครับมา อันดับแรกก็ connect แบบเดิมนะฮะใครที่ยัง connect ไม่เป็นดูคลิป 1 คลิป 2 นะฮะ จะได้ไม่สับสนและงงนะครับ ผมก็ศึกษางูปลาปลานะฮะ นะครับอ่ะ connect นะครับ ใครมีนะฮะวิธีง่ายกว่านี้รบกวนแอบกระซิบบอกนะฮะ ก็ได้เป็นบุญนะฮะ <laughs> แก่คนที่ไม่รู้นะครับนะฮะ อันนี้เราลอง connect ให้ดูก่อนนะครับ ลองสร้างและเชื่อมต่อดูนะฮะว่ามันติดยังไงใช่ไหมฮะ นะครับเนี่ย เราจะเห็นว่านะครับในเครื่องผมนะครับมี preset นี้อยู่นะฮะแต่นะครับผมจะเขียน preset ใหม่ทั้งหมดเลยนะโดยไม่ได้ edit หน้านี้อยากจะเขียนใหม่ขึ้นมานะครับ เราจะมีวิธีไหนบ้างนะครับ ก็กด new นะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนเป็น routing ง่ายๆนะครับก็เป็น input output ก็แล้วกันนะฮะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ นะครับผมต้องการใช้อันนี้ในเครื่องผมทีนี้ผมต้องทำยังไงใช่ไหม นะครับ ลองมากด save ดูได้ไหมลองดูไหมว่าได้ไหมใช่ นะครับกด disconnect ก่อนใช่ไหมปกติแล้วก็กด send เพื่อ save ใช่ไหมครับ ไม่ได้นะครับ นะเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่านะครับมันไม่รู้นะครับว่าที่เรา save เนี่ยจะให้ save ไปใน serial ไหนนะครับเพราะว่ามันระบบมันทำงานอย่างนี้นะฮะ เราลองมาเปลี่ยน serial ดูว่าได้ไหมนะฮะกดที่ tool นะครับ equipment นะครับ serial นะครับเปลี่ยนไม่ได้นะฮะมันบอกว่าให้ไป reset นะครับทีนี้ reset ยังไงอ่ะเราไปดูกันนะครับ อันนี้มันน่า จะเจอปัญหานี้กันเยอะนะครับ ผมก็เจอนะฮะ <laughs> นะครับให้เราไปที่นะครับ ไฟล์อันดับแรกก็ connect แล้วก็ disconnect ตรงนี้ก่อนนะฮะ เนี่ยตรงมุมนะครับไม่ใช่ disconnect ตรงนี้นะฮะแต่มันเป็น disconnect for system นะครับ กดไฟล์ network นะครับเลือก performance Nexia device นะครับ maintenance หรือว่าเป็น ตรงนี้ก็ได้นะฮะมันมี shortcut อยู่ฮะ กดเข้าไปนะครับมันจะเห็นว่า เรามีสร้าง เห็นชื่อ preset ก่อนหน้านี้ที่เราใช้อยู่นะฮะที่เครื่องปัจจุบันเขียนว่าสุขสันต์001นะฮะเราต้องทำการ reset อันนี้ลบทิ้งมันไปก่อนนะครับโดยการกดตรงนี้นะครับ มันจะถามว่า จะลบจริงๆไหม <laughs> ก็กดลบไปนะครับ มันจะหายไปนะครับ หายไปในที่นี้นะครับ แต่ยังในเครื่องยังไม่หายนะเพราะเรายังไม่ได้ sync นะไอเนี้ยแต่เราเหมือนคล้ายๆทำว่า ดึง config มาแล้วก็ทำออฟไลน์นะครับเราก็กดกากบาทนะครับ เรากลับมาหน้าที่เราจะต้องการ save นะครับ ผมต้องการ save หน้านี้ใช่ไหม มาดูที่ tool นะครับนะ equipment นะครับ แล้วก็ serial ตรงนี้นะครับ กดนะครับอ่ะทีนี้มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้กดนะครับ serial ลงไปแล้วกดโอเคนะครับ แล้วมาลอง save ดูว่า save ได้ไหมนะฮะรอบนี้ นะครับ กด send นะครับ เรียบร้อยนะครับ กดพิมพ์นะครับ สุขสันต์002 นะครับ โอเคนะครับ ลองดูว่าได้ไหมนะ กด yes นะครับ เพื่อ start audio นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับ ระบบเรามาใช้นะครับ เป็น preset นี้แล้วนะเราจะดูนะว่า preset นี้อยู่ในเครื่องเราจริงๆไหมนะฮะเราก็วิธีง่ายๆนะครับ ก็คือนะครับ disconnect นะครับ เพื่อความมั่นใจใช่ไหมฮะก็กดกากบาทออกให้หมดนะครับ นะครับ กดนะครับ นะครับ กดแล้วก็กด connect ใหม่ฮะถ้าหากมันเข้าไปในเครื่องจริง ๆ แล้วนะฮะมันก็ต้อง เรา connect ใหม่ มันก็ต้องออกมาให้เราเห็นนะครับ home school old school เขาเรียกถูกไหม เห็นฝรั่งเขาชอบพูดกันนะฮะ วิธีแบบดั้งเดิม นะครับ ก็มาสู่หน้านี้แสดงว่าเราทำถูกต้องนะ แต่จริงๆ ผมว่ามันค่อนข้างซับซ้อนมาก มันน่าจะแบบ สร้างมาแล้วก็กดเลือกง่ายๆนะ อาจจะทำได้แต่ผมไม่รู้นะครับ จริงๆอีกอย่างหนึ่งนะผมจะให้ระวังในการเขียนโปรแกรมนะ ดูตรงนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวไป disconnect แล้วเขียนโปรแกรมก่อนนะฮะ ดูเรื่องเปอร์เซ็นต์ของ processor นะครับ ว่ามันทำงานกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ ก็เนี่ยผมกดลากอีก อันหนึ่ง นะครับดู compare นะครับข้างบนใต้คำว่า view นะฮะมันจะมีปุ่ม3สีนะกดเข้าไปฮะดูตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย1%แสดงว่าใช้งาน CPU 1%นะห้ามเกิน 100 นะครับ ถ้าเกิน 100 เนี่ยไม่สามารถ save uplink ขึ้นในเครื่องได้นะครับ ต้องข้อควรระวังตรงนี้นะฮะแล้วก็นี่ครับ delay นะครับ 5 แนะนำ อย่าเกิน 15 นะครับกำลังดีนะฮะ นะครับผมนะครับ อ่ะก็ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ยังไง ใครมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็รบกวนกระซิบบอกด้วยนะฮะถือว่าเป็นบุญนะครับ <laughs> แก่ผู้ชายคนนี้นะครับ ก็ยังไงก็ ฝากด้วยนะฮะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจหรือว่ามีเทคนิคอะไรใหม่ๆนะครับ ก็แชร์กันได้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ